ค่ะพี่น้องมา ตำส้มตำจ้า ตำส้มตำเด้อตำส้มตำกันเด้อ เนี่ยอย่าเพิ่งเด้อยายอัดคลิปอยู่เด้อ เนี่ย ยายอัดคลิปอยู่ ส้มตำส้มตำ โอ้เดียงจะไหวเถอะพี่น้อง ส้มตำแซ่บๆจ้ะ โอ้จะเผ็ดใช่ไหม แดง แดงใจไวที่พี่น้องจะเผ็ดใช่ไหม ซิมก่อนเนอะ เผ็ด เผ็ดอยู่ เผ็ดอยู่พี่น้องเผ็ดอยู่ แซ่บแซ่บ เผ็ดแต่แซ่บ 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 เผ็ดแต่แคบเด้ออืม เดี๋ยวเบิ่งให้พี่น้องด้วย หน้าตาน่ารับประทาน อืม เรียบร้อย ส้มตำของเรา นี่จ้ะ <laughs> ไปพี่น้องไป ยกไปไปถึงยกไปค่ะ เสร็จแล้วก็ยกไปค่ะ เตรียมมาแล้วค่ะ นี่จ้า ส้มตำของเรา นี่ก็มีอาหารนะคะ ผัก นี่ผักกับแก้มเรา เอ่อผักผักชี ผักชีต้นหอมแต่ว่าไม่มีต้นหอมนะคะมีผักชี ปลอดสารพี่น้อง มันพี่สาวบนไหนมาค่ะนี่ น่ากินมากกับส้มตำอร่อยอร่อยจ้ามามากินกันค่ะจ้า มามากินกัน